สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับอยู่หน้าโรงงานนะครับ ที เอส จี นะครับหรือไทยสเปเชียลแก๊สนะครับวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศนะครับการอัปเดตหน้างานโค้งสุดท้ายของการรีโนเวทออฟฟิศหรือโรงงานนะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับน้องเป้สวัสดี
เอาสวัสดีครับพี่หมู
ตอนนี้เราทีมงานเราทำอะไรอยู่ครับเป้
ตอนนี้ทีมงานเรากำลังดำเนินการติดตั้งนั่งร้านนะครับผมเพื่อเตรียมการในงานของภายนอกอาคาร
อย่างนี้เป้ในส่วนของ IA สิบแปด อะที่มารับงานรีโนเวทโรงงานของ ที เอส จี นะครับมันมีกี่ส่วนบ้างครับ
ตอนนี้เราแบ่งเป็นสามส่วนนะครับผมส่วนที่หนึ่งคืองาน
ครับ
renovate ภายในอาคารชั้นสองนะครับผมซึ่งตอนนี้แผนงานของเราอ่ะได้ทำการส่งมอบพื้นที่ส่งมอบงานเรียบร้อยแล้วในส่วนที่สองก็คืองาน
ครับ
renovate ภายในอาคารชั้นหนึ่งซึ่งเราได้ดำเนินการส่งมอบพื้นที่งานแล้วเหมือนกันผมก็มีเก็บ
ครับ
defect เล็กๆน้อยๆครับผม
หมายถึงว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเก็บ defect อยู่
ใช่ครับผม
อ๋อแล้วตอนนี้ยังไงต่อฮะ
ตอนนี้เรามาโฟกัสในส่วนของพื้นที่ภายนอกอาคารนะครับผมเพื่อจะเตรียมเตรียมการงาน ภายนอกอาคารทั้งหมดรวมถึงใช่ทั้งหมดเลยรวมถึงป้ายหน้าโรงงานใช่ครับผมเดี๋ยวผมไปแนะนำหัวหน้าช่างครับผมว่าตอนนี้เขาทำอะไรกันอยู่นะครับผมสวัสดีครับพี่โอม
ทั้งหมดเลย รวมถึงหน้าโรงงานด้วยอ๋อโอเค อ่ะไปเลยครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
ตอนนี้กำลังติดตั้งนั่งร้านครับ เพื่อที่จะทำงานสีภายนอก
ตอนนี้ทางทีมงานเราอ่ะเรามั่นใจในเรื่องความปลอดภัยแบบไหนบ้างครับ
ทีมงานของเราครับ ทุกคนมีใส่ safety ครับ แล้วก็ทุกคนที่ขึ้นที่สูงครับ มีการอบรมพื้นที่สูงและได้ใบ cert ทำงานพื้นที่สูงแล้วครับ
ตรงตามหลักเรียบร้อยเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ครับผมแล้วเราจะมั่นใจได้ไงครับว่าว่านั่งร้านตรงนี้เราถูกหลักแล้วความปลอดภัย
นั่งร้านตัวนี้ครับ มีวิศวกรออกแบบให้ครับ เรามั่นใจได้เลยว่าเรา ได้มาตรฐานแน่นอนครับ
อื
อืมครับผมขอบคุณมากครับพี่โอมครับผมก็ในส่วนต่อไปนะพี่หมู
ม ครับ
เดี๋ยวผมจะพาพี่เนี่ยดูภายนอกอาคารบรรยากาศทั้งหมดเลยครับผมไปฮะ
ครับ ครับ
และนี่นะครับพี่หมูด้านหน้าอาคารตรงเนี้ย
ครับผม
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันจะมีปรับเปลี่ยนตรงไหนบ้าง
อ๋อครับครับ
ครับผมพี่เห็นตรงจั่วสามเหลี่ยมตรงช่วงนี้ไหมครับผม
ไอ้ตรงสีน้ำเงินยังเป้
ใช่ครับตรงสีน้ำเงินสองอันนี้ครับผม
ครับ
ซึ่งคอนเซปต์เขาอ่ะเขาต้องการที่จะปรับเปลี่ยนตรงนี้เพราะว่าของเดิมเนี่ยมันเป็นมันเป็นมุมแหลมใช่ไหมฮะมันรู้สึกทำให้ทิ่มแทงเขาด้วย
ทิ่มแทงเยอะไหมอ่ะ
เยอะครับผมถ้าทำความทางความรู้สึกนะฮะ
เออโอเคโอเค
หรือว่าศาสตร์ฮวงจุ้ยครับผม
อ่ามันไม่ดีมันทิ่มแทง
ใช่มันไม่ดี
คุณเป้หา solution แก้ไขลูกค้าไงครับ
ผมจะตัดตรงช่วงมุมแหลมตรงนี้ออกให้มันรู้สึกว่าแบบมันมันเรียบ
ตัดตรงแล้วพับเก็บเลย
ใช่แต่ตรงพับเก็บเลยครับแบบเรียบๆเนียนๆเลยฮะ
อย่างนี้ไม่ทิ่มแทงแล้ว
ไม่เทียมแทงนะครับผมแล้วพี่เห็นตรงส่วนของที่เป็นโลโก้ตรงช่วงนี้
ป้ายของเขาใช่ไหม
ใช่ครับป้ายตรงนี้เขาต้องการที่จะแบบว่าปรับเปลี่ยนใหม่ rebrand ใหม่ซึ่งนี้เห็นของเดิมไหมครับของเดิมมันจะเป็นสีน้ำเงินเข้มๆเก่าๆถ้าเกิดภาพลักษณ์ใหม่อ่ะเขาจะปรับเปลี่ยนเป็นรูปทรงแบบว่าโค้งๆนิ่งๆ
ครับผม อ่า
modern แล้วก็มีความแบบเป็นสีฟ้ามากขึ้นตาม ซี ไอสีของบริษัทเขารูปแบบใหม่
อ๋อ
ในส่วนต่อไปเนี่ยมันจะเป็นส่วนของผนังที่เป็น composite ทั้งหมดนะครับผม composite ตรงเนี้ยเราได้ดำเนินการทาสีใหม่ เวลาใครแบบว่าผ่านเข้าไปเข้ามาเนี่ยเขาจะมองตรงนี้เลย มันเป็น approach สำคัญเลยฮะของอาคารตรงนี้ เวลามองเนี่ยมันจะรู้สึกว่าแบบว่าโอ้โห สีใหม่ มันดูดีขึ้น
เพิ่มอัตลักษณ์
มันดูแบบ ใช่ครับเพิ่มอัตลักษณ์
เพิ่มภาพลักษณ์ให้องค์กร
ใช่ครับ
อ๋อ นั่งนั่งร้านนี้โอเคนะเดี๋ยวดูตรงนู้นหน่อยครับ
ครับผม เดี๋ยวไปทางนู้นกันเลยครับ
ครับ
แล้วตอนนี้เราดำเนินการตั้งนั่งร้านนะครับผมไปแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
ครับ
ในส่วน ห้าเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะมีการแบบว่าติดตั้งค้ำยันในส่วนที่พี่วิศวกรที่เขามาเมื่อวานเนี่ยเขามาคอมเมนต์ว่ามันต้องมีแบบว่าเชื่อมอะไรบ้าง
ครับ
ติดตั้งตรงไหนบ้าง ให้มันรู้สึกว่าแข็งแรงมากขึ้นอย่างเงี้ยพี่
อ๋อโอเค
ครับ
อันนี้นั่งร้านประมาณกี่ชั้นนะครับเป้
นั่งร้านตรงนี้ครับผมสูงสุดอยู่ที่เจ็ดชั้นครับผม
เจ็ดชั้นก็ถือว่าก็ถือว่าสูงนะเป้ถือถือว่าสูงนะอีกอย่างหนึ่งอ่ะปกติลมมันแรงไหมแรงไหม
ครับ สูงครับ ลมแรงครับผมลมชลบุรีแรง
มีมีแรงอยู่ใช่ไหมโอเคแล้วมันจะปลอดภัยไหมน้องที่ตั้งร้านเนี่ย
ใช่ครับ ปลอดภัยครับรับรองไม่สั่นในส่วนนั่งร้านตรงนี้เรามีการออกแบบโดยวิศวกรโครงสร้างครับผมอย่างที่สองก็คือมีการเซ็นรับรองรายการคำนวณ
ครับ หมายหมายถึงว่าออกแบบก่อน
ใช่ครับออกแบบก่อน
แล้วก็ทำการคำนวณโดยวิศวกร
ใช่ครับ
แล้วก็มีการเซ็น cert โดยวิศวกร
ใช่ครับมีการเซ็นเซอร์
เพื่อรับรองความปลอดภัยเรื่องการติดตั้งร้าน
ครับผมปลอดภัยแข็งแรงแล้วก็ถูกตามหลัก
อ่าฮะ ฝั่งเราเนี่ยวิศวกรเซ็นแล้วเนี่ยคือหมายถึงว่าทาง owner เนี่ยมีคนมาร่วมตรวจสอบกับเราไหม
มีทาง owner มาร่วมตรวจสอบกับเราครับผม
อ่าอันนี้โอเคแอปพูดหมดยัง
ตรงนี้แอดพูฟหมดแล้วครับ
แล้วแล้วพรุ่งนี้เราก็สามารถดำเนินการงานส่วนที่เกี่ยวข้องอ่างานของก่อสร้างต่อไปได้เลย
ใช่ครับลุยต่อได้เลยครับผมอย่างต่อเนื่องเลยฮะ
โอเค ครับ
แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเข้ามาดูข้างในนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาไล่ตรวจกันเลยฮะว่ามีจุดไหนจุดไหนบ้าง
ครับ ครับ แต่พี่ขอคอมเมนต์หน่อยนะมีงานอะไรบ้าง
ได้แล้วพี่
มาดูกันโอเค
ครับไปกันเลยพี่
ตรงนี้เป็นทรงสูงใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เหมือนทาสีแล้วเนี่ยเหลืออุปกรณ์โคมติดเมื่อไหร่เนี่ย
เดี๋ยวไล่ติดเลยครับผมอาจจะมีเก็บสีเล็กๆน้อยๆครับผมอันนี้
อ๋อเก็บสีแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์โคมเนาะสายไฟร้อยหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เรียบร้อยหมดแล้วครับ
อ่าโอเคอันนี้กระเบื้องเราทำไหมครับน้องเป้
กระเบื้องตรงนี้เราทำใหม่หมดเลยครับผม
ปูหมดเลยใช่ไหมเหลือเก็บยาแนวอีกรอบเนาะ
ทำใหม่หมดเลยใช่ครับมีเก็บยาในอีกรอบ
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปตรงนี้มันเป็นบริเวณไหนครับน้องเป้
ตรงนี้เป็นตรงส่วนของ reception ครับผมเป็นตรงโถงต้อนรับที่เวลาแบบว่าทางลูกค้าเนี่ยเข้ามาติดต่อประชาสัมพันธ์หรืออะไรก็ตามนะฮะจะมีตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้เป็นส่วนที่แบบว่าอะไร
ครับ
first อะไรสักอย่าง
หมายถึง first impression อ่า
ใช่เป็น first impression เลยฮะที่ที่แบบว่าลูกค้าเข้ามาติดต่อในส่วนของแบบว่าโถงทางเข้าตรงนี้ครับผม
อันนี้เป้ออกแบบคอนเซ็ปต์เป็นยังไงครับเป้
ตรงนี้ที่ผมออกแบบครับผมตามคอนเซ็ปต์ที่ลูกค้าเขา request มาก็คือเขาต้องการเรียบๆมีความแบบว่า
อืม
Japan มูจิด้วยภาพลักษณ์สีกับองค์กรเขาเนี่ยมีความแบบว่าขาวตัดน้ำเงิน ซึ่งตรงนี้เราก็มีการ develop ให้มันแบบว่าเข้ากันมากขึ้นนะผมเล่นดีไซน์หน่อยนึงเพิ่มความหรูหราเติมไฟ แอล อี ดีให้มันรู้สึกใช่ครับมีไฟแอล
มีไฟแอลอี ดีด้วย นี่เหรอนี่เหรอเปิดยัง
อี ดี ใช่ครับลองเปิดลองปิดเปิดใหม่ครับ
อันนี้เปิด top มันเป็นอะไรครับน้องเป้
ก็แบบว่า
top เป็นหินเหรอ
ใช่ครับตรงนี้ top ตรงนี้มีความเป็นหินสังเคราะห์เพราะรู้สึกว่าตรงนี้มันจะแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็ทนทานผิวตรงนี้เราปิดเป็นลามิเนตแล้วเก็บสี
อ่า โอเคแล้วสวยงามมากเลยป้ายเราก็ติดตั้งให้ทาง ที เอส จี เขาด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับอันนี้ป้ายเราติดตั้งให้
เดี๋ยวแป๊บคอแห้งแล้วเดินมันรอบอาคารแล้วแป๊บนึงพักเบรกมันขอกินน้ำก่อนเลย
อันนี้พี่ดื่มน้ำอะไรครับพี่
น้องเป้ไม่รู้อีกเหรอ น้ำดื่มน้ำสะอาดน้ำดื่ม ที จี ครับ
สุดยอดแล้วพี่
ครับแล้วผมพาท่านผู้ชมนะครับมาชมห้องออฟฟิศของ ไอ เอส แปด นะครับตอนแรกมันก็ใหญ่ครับอันนี้เริ่มเล็กแล้ว scope เริ่มเริ่มแคบลงแล้วครับบรรยากาศออฟฟิศของเราครับก็วันนี้พี่เป้เนาะอยู่ออฟฟิศก็ออกแบบด้วยแล้วก็คุมงานด้วยนะเป็นสถาปนิกรายงานนะครับก็จริงๆออฟฟิศก็มีความสำคัญนะครับเพราะว่ามันต้องมีการเก็บของ <coughs> เรื่องอุปกรณ์ safety ไม่ว่าจะเป็นหมวกเสื้อยูนิฟอร์มต่างๆครับของเราก็มีสวัสดิการให้กับพนักงานก็คือมีตู้เย็นนะครับมีน้ำดื่มปกติอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เอกสารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอกสารสัญญาจ้างเอกสารทั่วไป พี อาร์ พี โอ เอกสารส่งมอบพื้นที่เพื่อใช้งานเอกสาร handover ต่างๆต้องมีทำเอกสารเพื่อจะมีการ combine นะครับทำงานร่วมกับทาง owner ต่อไปนะครับแล้วก็ส่วนด้านหลังเนี่ยนะครับก็คือเรามีการ training ครับให้ให้พี่เป้เนี่ยฐานะผู้คุมงานนะครับมีการทำ to do list นะว่าวันนี้วันนี้ทำอะไรวันนี้ทำอะไรทำอะไรนะครับเมื่อทำไปแล้วเราก็มีการติ๊กติ๊กติ๊กเพื่อเราทำการกันลืมนะครับเพื่อเร่งรัดงานต่อไปนะครับเพราะเนื่องจากว่างานของเราเนี่ยสัญญาของเราเนี่ยนะครับมันจบปีหกเก้าก็จริงนะครับแต่ว่าเราทำ talent นะครับพยายามจะจบให้ owner เนี่ยภายในปีสองห้าหกแปด
ใช่ครับ
จบไหมพี่เป้ครับ
ต้องจบแน่นอนครับผม
ต้องจบแน่นอนนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อเลยฮะ
ใช่ฮะ ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ชั้นหนึ่งอยู่แล้วน้องเป้ชั้นหนึ่งตอนนี้ฐานะอยู่ขั้นตอนไหนแล้วตอนนี้
ใช่ครับตรงนี้พื้นที่ชั้นหนึ่ง ตอนนี้เราทำการส่งมอบพื้นที่ไปแล้วครับพี่
ส่งมอบพื้นที่ไปแล้วอันนี้เหลือเหลือเก็บ
ครับ
defect อยู่อันนี้คือส่วนกลางของน้องเป้ทาง owner เขามีการมาตรวจหรือยัง
มาอยู่บ่อยครั้งพี่
มีบ่อยครั้งนะโอเคพวกระบบระบบเนาะพวก
ใช่ครับ
emergency lighting พวก security กล้องเครื่องมาหมดแล้วอันนี้คิดมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ห้องห้องนี้ก็มาหมดแล้วเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีคนมาเก็บงานให้เราถูกไหมคุณเป้ดูเน้นเรื่องของการยิงซิลิโคนบนหน่อยนะ
ได้เลยครับอันนี้เดี๋ยวผมเน้นย้ำกับทางทีมงานอีกทีฮะ
ให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ไอไฟนี่เป็นไฟกระตุกไหม
ตรงนี้ไฟกระตุกครับ
อ๋อเป็นไฟกระตุกของเยอรมันเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวน้องเป้ดูตรงใต้แอร์ด้วยนะมันมีรูเก็บเนี่ยฮะเดี๋ยวเก็บซีลเก็บงานสีเรียบร้อยเนาะ
ได้ครับตรงนี้เราเก็บปูน
แล้วก็ ไอ้รอบบริเวณไอ้ตัวโคมไฟด้วยเนาะ lighting เนาะ
ได้เลยครับพี่
อันนี้เหมือนกับว่าเป็นมันเป็นฝ้าอะคูสติกเนาะมันมีรอยอยู่แล้วก็เก็บสีป่ะ
ครับ ใช่พี่อันนี้เก็บสี
อ๋อโอเคประตูประตูเช็คให้ดีๆนะครับแล้วตรงหน้าต่าง
ได้ครับผม
ประตูโอเคนะสวยเลยเรามีตัวไอ้ door stopper เนาะ
ใช่ครับมีทุกบาร์เลยพี่
กันกระแทก โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวน้องเป้เช็คให้เรียบร้อยทุกทุกตัวนะให้ช่างเช็คให้หมดนะดูแลลูกค้าเรียบร้อยด้วยสีเสริมต่างๆนะครับ
ได้เลยครับพี่
อันนี้ก็ห้องเก็บของเนาะอ๋อโอเค
ครับ
เอออันนี้พี่ random เนาะน้องเป้ก็ดู take care ด้วยอันนี้ห้องเก็บของเหมือนกันเอกสาร
ใช่ฮะเก็บเอกสารใต้บันได
โอเค แอร์มาครบเนาะแอร์มีหมดกี่ตัวชั้นนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือหกใช่ไหมระบบงานเรา
ครบครับ ใช่ครับรวมเป็นหกตัว
แอร์ที่ test หมดแล้วเย็นเย็นเจี๊ยบ
เจนเจี๊ยบ
ตู้หนีไฟแล้วเปลี่ยนใหม่หมดเลยใช่ไหม
เปลี่ยนใหม่หมดเลยพี่
โอเคอันนี้คือเอฟคูปทุกอย่างหมดแล้วนะ
ครับผม
น้องๆกำลังเก็บงานอยู่เนาะ
ครับ
ห้องนี้เรียกห้องอะไรน้องเป้
ห้องนี้เป็นห้อง helium room ครับพี่
อ๋อแล้วอยู่ในขั้นตอนไหนเก็บงานอยู่บ้านเก็บสีอยู่
ตรงนี้เป็นห้อง ใช่ครับมีเก็บสีครับผมตรงนี้เป็นห้องประชุม
หลักๆคอมเมนต์อะไรอะเรื่องสีเหรอ
ใช่ครับหลักๆเน้นเรื่องสีเลยฮะ
สีมันยังแบบยังไม่ค่อยเต็มไม่เรียบร้อยอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับผม
อ่าพี่เห็นแล้วตรงเนี้ยเดี๋ยวเขาขอบตรงเนี้ยเดี๋ยวน้องเป้ต้องซ้ำสีนะสีมันต้องให้เต็มนะ
ครับ
อ่าอันนี้ก็มีมีมีช่างเก็บงานอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราไปอีกห้องหนึ่ง อันนี้ห้องครัวป่ะครับ
ใช่ครับตรงนี้จะเป็นห้องครัวเป็นแพนที่เล็ก
ก็คือครัวมีซิงค์มีอะไรครบหมดเลย
ๆใช่ครับ
น้ำเปิดปกติไหลน้ำปกติเลย
ใช่ครับใช้งานได้ปกติเลยครับ
อ๋อโอเค นะเดี๋ยวพี่ฝากเช็คเรื่องดีฟง defect หน่อยนะไอโอเนอร์
ได้ครับ
การกระแทกพร้อมนะ
ครับผม
เขาเรียก door stopper เนาะ
ใช่ครับตัวนี้ door stopper ครับ
นี่ก็เรียกห้องอะไรครับเบ
ตรงนี้จะเป็นห้อง Messenger Room ครับผม
อ๋อ Messenger Room ครับอ๋อก็เหลือเก็บงานอยู่ป่ะอันนี้มันเหลืออะไรครับติดม่านปะ
ใช่ครับ ใช่ครับตรงนี้ตรงนี้เราต้องรื้อตัวโครงเหล็กออกแล้วก็เก็บสีให้มันแบบว่าเรียบ
แต่อนาคตลูกค้าจะติดม่านทั้งหมดเลยรอบรอบโรงงานถูกไหม
ใช่ครับรอบอาคารเลยฮะ
และนี่ก็คือเป็นรายการต้องติดตั้งคืนเข้าไป
ใช่ครับตรงนี้ก็จะเป็นติดนาฬิกาคืนเข้าไปครับผม
อ๋อครับโอเคพวกลำโพงลำโพงไฟเฟยไฟนี้โอเคเท่ทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่ครับ
เปลี่ยนไปเยอะนะคุณเป้นะ
ครับผม
โอเค ครับและนี่คือบรรยากาศนะครับภาพรวมนะครับในการ renovate ออฟฟิศ ที เอส จี ครับหรือไทยสเปเชียลแก๊สจังหวัดชลบุรีนะครับโค้งสุดท้ายแล้วใช่ไหมเป้
ใช่ครับพี่
ถึงแม้ว่าสัญญาจ้างของเราเนี่ยจะหมดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับแต่เราต้องจบภายใน
ปีนี้ครับผม
สองห้าหกแปด นะครับเพื่อเป็นการ
ใช่ครับ
challenge ของบริษัท IA88 นะครับหากท่านใดนะครับหรือลูกค้าท่านใดนะครับสนใจที่จะตกแต่งภายในนะครับต่อเติม
ครับ
renovate ครบวงจรแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้ตรงนี้นะครับหรือโทรหาผมไปที่นะครับศูนย์ แปด สองนะครับหก หนึ่ง เก้า สอง ห้า หก สองสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นิ่ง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